สบายดียามเช้า ทอดหมูกระเทียมเด้อทอดหมูสามชั้น วันนี้กินหมูสามชั้น เหลืองอ้อยๆ ทอดหมูแม่หมอนเป็นตาแซ่บบ่ มากินนำกันเด้อ มามาพี่น้องกินข้าวเด้อแล้วแล้วเด้อทอดหมูแม่หมอนบาทนี่แซ่บแซ่บเนี่ยกับเอาปลาแดกตอนปลาแดกมาจ้ำ มักหลายปลาแดก <laughs>
สบายดีจ้า
นะพี่น้องกินข้าวกับแม่เด้อลูกหลานหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ ทุกแรงเสียแรงใจทุกกำลังใจแม่มอน
เย็นน้ำก่อน
กินง่ายๆอ้วนไปได้แห้งกินหมูนี่ <laughs> อ้วนไปได้แห้งหมักหมูสามชั้นสิระเบิดเลยได้นี่
ระเบิดแล้ว
ต่อแล้วก็มาแย่งโอ้ย ต่อรถแล้วก็นั่งแย่ง
อืม
ที่เข้าใกล้กันอยู่นี้ได้ไหม
อืม
บ่ให้เขา เออ
จับก่อน
ดูข่าง
แม่แม่เออ
ไม่อยากเห็นบอกกระตุกขาง
ทานเราตัวมันก่อน
อยากกินมันเหมือนบ่เจ้าก็มักมันคือกันเหมือนบ่
มันเพราะว่าเขากินแห้งแล้วมันแบบบ่แซ่บ
เนาะ เคยยังมักมันหมดเลยตัวนี้หมูสามชั้นเนี่ย <laughs> เซอเซอเซอทิ้งทิ้งทิ้งไปไหนไปไหน
มา
งมไปให้เนี่ย อาหารดุกดิกเลยนะเกลือมันแล้วกินนะ ไว้เกลือตอนสวยอีก นางดุกดิกไปได้เมื่อ มันจะลูกผลเอาเมื่อพุ่น แม่เพิ่นอยู่นี้ แซ่บหมูทอดน้ำได้ก็แซ่บน้ำนั่น เว้ยจักให้ตีได้สิ มันสิขี่ค่ะ มันดื้อๆแล้วจะผูตัวนี้ ไม่พ้อยพลาดมันโดด
เป็นตาจับต้มเถอะนะ
ยามมื้อเช้าหัวลมออก ยามมื้อแลงมันฮ้อน หัวลมมันเกี่ยวเขาดอแล้ว กูเป็นเห็ดเขาดอสุกแล้ว เขา3 เดือน
ไม่ใช่เกลือหลายบ่แม่
อันมันมีแม็กกี้ไม่เอือเกลือ
โอ้ย เค็ม
ขึ้นมาหนึ่ง
ไปแน่เมืองไก่ป่า
มาเลยกินข้าวเลยแม่ป้อนข้าวมาลูกมาแม่
ไปแน่เมืองไก่กินข้าวแม่
แมวบ่กล้าแย้มได้ดุกดิกอยู่นี่ ดุกดิกไหลเพิ่นเด้บ่กล้าได้แมวนี่
ไหลเบิดคืนเลย มาลุงดิ
เอาไว้มันไล่แมวนี่แหละมันอยู่นี่ แมวหาขี้หลักกินเนาะ มะเขือก็มีผักแตงก็หมด
ออโต้หายเมื่อคืนเลย มันไข่
มันบ่สบายออโต้มันหายหมดคืนนะ เข้าตลาด ไปซื้อข้าวปุ้น วันเกิดมะนาวมื้อแลง ซื้อข้าวปุ้นซื้อเนื้อ เห็ดอันแต่ครัวตัวเองดอกพี่น้องเอ้ยเพราะมันแล้ว ไม่ได้เล่าไผดอก ครอบครัวลูกหลานเอง ตอนมัน
อ่ะลองแห่นตัวนี้กัน <laughs>
ลูกข่างใช่ พวกนี้ มากินข้าวนะมาลูกมา มาไป นี่ เขาเห็ดยัง รับหูรับตา ยืดห่างจอยเลยแต่เมฆกันแล้ว
เราที่ใหญ่เป็นบ่าว
กินข้าวแต่บ้านมดก็เกลือน้อยเดียวกิน
กินบ่หลาย
มันจะไก่มากินเลยนะ ของกินเพิ่น มักกินแต่ของกิน ข้าวกินน้อยนึง
ไก่นี่เกลือหลายเทื่อนี่ก็บ่อิ่มนะแม่ เท่านี้ก็เกลือแหละ
ไก่หากินน้ำข้นไก่บ่อยากหากินอันไก่ บ่ขวัดบ่เคลีย หากินแต่น้ำข้น ตื่นมากินเนาะพี่น้องจักแนวใดเนาะไม่เผาเบื่อแม่มอนเด้อ <laughs> ไม่เผาเบื่อเด้อ ตื่นมาก็เฮ็ดกับข้าวกินข้าวนั่นนี่ จักแนวเฮ็ด
ไก่แม่นะไปหากินเองไก่แม่นะ มันพูดชุมเพิ่น แล้วไก่ผูขึ้นมา
ได้ไปสอบมันในคอกมีเจ้าไข่อยู่บ่นะ ไก่แม่เช้าข่อยยังสองแม่ สองแม่โอ้ยใส่ ยังสองแม่แต่อดขากินตัวหนึ่งนะ ตอนนี้ยังสามยังสอง
รักคือยังนี่ไก่ตัวนี้
มันไปแต่ป่าแล้วไก่ข่อยไก่แม่ข่อยมันอยู่นี่แหละ
ว่า
โทนไปหากินอยู่ป่าพุ่น
ตอนแรกก็มาบอก
มันไปหาอยู่นี่หากินคนได้ คน ไปป่าทำมา ลักจับก็บ่ได้ มันแหคือหยังเนี่ย
มากินข้าว
เอออะไร
เจ็ด มีต่อหรือเปล่า
บ่มี ต่อบ่ฮอดนาที
อืมเตรียมจอบ
หาจอบกินละ
มีดอก
แมวเนี่ยก็พาแผกคือกันสีคือกัน ไปเรื่อยกับแมวพ่อใหญ่พง แมวพ่อใหญ่พงก็ได้เสือสีคือกัน ถือเลขตั้งแต่เหมือนนะ
เนาะ
นะก็ซื้อเลขมาเอาเลขเสือ06
อืม
ซื้อเลขกันแมวพ่อใหญ่พงเหรอ 206 ถืกทั้งสองตัวสามตัว ตัวละ 5,000 กีบ ตัวละ 10 บาท มันก็ฮู้จะออกแบบนั้นเด้อ
อยู่เลยแล้วจ้ะ
ใส่ตัวละร้อยเด้อ
เอาแต่ตัวละร้อยถืกสามตัวไปตัวเดียว
ถืกสามตัวก็ 60,000
ว่าถูกหลายแท้
60,000 บาท อยู่ลาวนะ อยู่ไทยบ่ฮู้ อยู่ลาวนี่สิได้หลายกว่าอยู่ไทย
พอแล้วแล้ว อิ่มแล้ว
เอา ลาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ โอเค บาย